ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบวันของมาดามยู วันที่ 12 มกราคม 2569 แนวทางหุ้นจีนวิ่งรูด 4 กับ 8 เจาะ 41 42 43 81 82 83 เน้น 47 86 ชุด 3 ตัว 548 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งวิ่งรูด 2 กับ 9 เจาะ 20 21 28 90 91 98 เน้น 25 และ 95 ชุด 3 ตัว 629 แนวทางหุ้นไต้หวันและหุ้นเกาหลีวิ่งรูด 3 กับ 7 เจาะ 31 34 38 71 76 78 เน้น 36 และ 74 ชุด 3 ตัว 637 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยมาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ